คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Minecraft Manhunt กับเพื่อนนะครับ โดยที่ผมจะเป็น Hunter นะ ผมจะพยายามขัดขวาง My Coin ซึ่งเป็นเพื่อนของผมนะครับ ไม่ให้ไปฆ่า Ender Dragon ได้นะครับ และถ้าเขาฆ่า Ender Dragon ได้ ผมก็จะแพ้นะครับ แต่ถ้าผมฆ่าเขาได้หนึ่งรอบก็จะชนะไปครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับ
What What เดี๋ยวมึงยังไม่ได้ให้ มึงมึงยังไม่มึงยังไม่ได้ให้กูเลย มึงยังไม่ให้คอมเพสกู
ก็ให้ไปแล้วไม่ใช่หรอ ให้เป็นอ๋อให้แต่ว่ามึงตายนี่หว่ากู
เอ็น
แป๊บนึงหยุดกัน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 
เอ็นหยุดหยุด มึงอะ เอ็นมานี่ เออ เอ็นจะทำอะไร เอ็นรอความตายอยู่ตรงนู้นนะ
Yes
What อะไรอ่ะ
Let's go
อะไรอ่ะ
Oh my god
เกิดอะไรขึ้น มีอะไรข้างใต้อ่ะ
คือจู่กูแหลก
มีอะไรข้างใต้วะ
อะไร
เออ เอ็นมึงไกลยังวะ
ใช่หรอ มึงเหลี่ยมไหมเนี่ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย What ไม่
Yes Yes
ไม่
Yes Let's go
อ๋อ เอ็น
เดี๋ยวนะ
เฮ้อ
กูกูก็โลเหมือนกันนะ
มีกี่หาดอะ
หนึ่งครึ่ง
หนึ่งครึ่ง
ใช่
What วะ ฮะ ฮะ ไอ้เชี่ยกูเข้าเรือไม่ได้ โอ้ Monster Hunter โอเค What คอยฮาร์ดแวร์ มันอยู่ไหนวะ What ไม่ ไม่
Yes!
เอ็น อา เอ็น เฮ้อ
Let's go!
มึงด่าโหไอ้เชี่ยมึง โอ้
โอ้กูกูบังคับชิวเสร็จเมื่อกี้เลย โอ้ โอ้ yes let's go คือถ้ากัปตันมีโลเมื่อกี้ก็คือจะเพ่นแล้ว
โอ้
แต่ไม่มีก็เลย
มึงกูรู้สึกแบบ พี วี พี แบบกากลงเยอะมาก หลังจากที่ ไม่ค่อยได้ พี วี พี มานาน อ้อ
ก็ น่าจะอยู่แล้ว อู้ yes yeah ไปฟาร์มแล้วค่อยมาสู้กับพี่นะน้อง
โอ้ไม่ โอเค
จะตายเหรอ
ใช่เกือบตาย ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้โห แล้วกูจะลงถ้ำยังไงวะเนี่ย อู้ กูจะลงถ้ำยังไง
ทำไมอ่ะ
โห ซอมบี้แบบอะไรเต็มเลย What อ๋อโอเค ขอบคุณพระเจ้า <gasps> ไม่ ไม่ What What อ๋อ กูเกลียดเกมนี้
Yes let's go
กู ไอ้ไอ้เชี่ยกูซูม กูซูมวัวแต่แบบ อยู่ดี Enderman มันโกรธกู
เข้าใจผิด
ค่ำคืนอันแสนโหดร้ายได้ผ่านไปแล้ว What เดี๋ยวนะนะกูเห็น What มึง N N N ไม่ ออกไป เอ็น ไม่ N
เอ้าไม่รู้เหรอว่ากูอยู่แถวเนี้ยเอ้ยเอานี่มันสปอนนี่หว่า
ไม่รู้ โอ้ my god
Yes กูเห็นแบบกูเห็นแบบแบบแบบอะแล้วก็แบบเอ๊ะ
กูจะฆ่ามึงยังไงดีวะ ไม่ กูตกใจ ตกใจมากๆไอ้เชี่ยตะเกีย มึงแบบ
ทำไมอ่ะทำไมวะ
มึงเห็นกูกรีดตะกี้ป่ะ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
yes ตรงนี้ อ้อที่กูตาย ขอบคุณ hot stuff เดี๋ยวนะ เอ็น เอ็นอย่าพึ่ง เอ็นอย่าพึ่ง
No no Oh my god
เอ็นตาย เอ็นตาย ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ซอมบี้เกิน ซอมบี้เยอะเกิน
Yes let's go.
เอ อ ในที่สุด ยังไม่ได้ acquire hardware เลยอ่ะ เอ็น เอ็นอย่าเพิ่งรีบ Oh my god เย้ <laughs> กูเพิ่งได้ ชีวิตกูคือแบบ ขอร้องถึง Minecraft into file เดี๋ยวนะ นั่นนั่นคือได้ bedrock bedrock ป่าวะ เอ็น อย่า
No
Yes
โอ
Yes
้
จี จี เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เอ็น เสียดายไหมครับเอ็นเอ็นเสียดายไหมครับ
สปอนมันดีมากโอ้ฟอร์เทสแบบโอ้โห
เอ็นเสียดายไหม บอกมา
โอ้
Yes
โอ้ไม่อ่า
Yes จี จี ทุกคน จี จี N
เออ
N Yes N N มันโห N มึงตายได้ มึงตายด้วยเบ็ดล็อตได้ไงอะมึงดูดิ เอ็นเสียดายไหมครับคุณเอ็น <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ <laughs> อยู่นี่สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอลาไปก่อนก็แบบ <laughs> ขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับ <laughs> ก็ อย่าลืมกด subscribe ไอ้กูไม่ไหวแล้ว อย่าลืมกด subscribe ให้ Captain Cast และ MyCoin ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้